เดี๋ยววันนี้เราจะไปนั่งเรือกันนะ
ใช่วันนี้วันที่สองเราคิดว่าเอ้ยเราชิลในวิลล่าเรียบร้อยแล้ว เราจะพาออกไปทะเลหน่อย เราจะไปเกาะแล้วเราจะไปสองสามเกาะ and เดี๋ยววันนี้เราก็จะดูพระอาทิตย์
แต่วันนี้มี
บนเรือด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
โอ้น่ารักที่สุดเลย
ชื่อ
ชื่อน้องหนูค่ะ ชื่อหนูนะคะ
หนู
หนูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านด้วยค่ะเป็นน้ำอัญชันนะคะ
อะไร
บีบมะนาวลงได้ก็จะเป็นอัญชันมะนาวค่ะ
อ่ะ
ขนมก็จะเป็นขนมพื้นบ้าน Phuket นะคะ มีขนมเต้าซ้อขนมพริกแล้วก็ขนมหม้อเหลาค่ะ เป็นขนมพื้นเมือง Phuket
พอมาถึงเราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเรือเซเว่นมารีน
เซนมารีนค่ะ
ครับ
ข้าวดิ้ง
อันนี้ห้ามทุกคนเห็นแล้วนะตั้งใจทาปากมา ไม่ถึงอันนี้เป็นที่นั่งได้เลย
อันนี้เป็นที่นั่งได้เลยค่ะ
ข้างบน
เราสามารถขึ้นมานั่งด้านบนได้
ใช่
มายืนถ่ายภาพได
แบตห้มด
โอ้พี่ตั๊กดีจังเลย
เปล่า
ว้าว ตอนนี้เรากำลังถ่ายภาพสวยๆก่อนออกจากท่าของโป๊ะ Sripanwa ป๋าพาเที่ยววันนี้พาล่องเรือเลยนะป๋านะ
ล่องเรือไม่มาล่ะลิง
โอ้พี่ลิง sorry วันนี้พวกเรามีประชุมกันที่ยอชนะคะไม่รู้ว่าพี่ลิงอ่ะอยากจะประชุมกับเราเมื่อไหร่นัดได้ทุกเวลานะคะพร้อมไหมป๋า
ใช่พร้อมพร้อม
ถ้าเกิดน้ำเต็ม เอาขึ้นเดียวค่ะ
นี่เขาเรียกเกาะ
เกาะเฮ ซึ่งคำว่าเกาะเฮหมายถึง
เกาะเฮ ปากกำลังในภาษา
อ๋อ ภาษาอะไรครับ
ใต้
มาลายูค่ะ
มาลายู
ภาษามาลายู
มีมองด้วยนะ ขอความช่วยเหลือ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
Help me
จุดแรกที่มานะจะเป็นเกาะเฮเราสามารถชิลๆได้ใน6ชั่วโมงนี้ประมาณ2เกาะกำลังดีเดี๋ยวเราจะลงไปกินส้มตำกันไปถ่ายรูปมีมุมสวยๆหลายๆมุม
เรามีโป๊ะอยู่
ก็นี่ก็น่ารักดีนะ ผมชอบที่มันคนที่มาดูแลชายหาดมันทำให้มันเรียบร้อยมันมีระบบมันมีแบบ ไม่ได้แบบสเปะสปะดูดิชายหาดสะอาด ไม่มีสักขวดหนึ่งเลย
แท้แด ออกแดดแบบนี้มันต้องมีกันแดดนิดนึงป่าเลือกครีมกันแดดยังไงบ้างคะ
โจลีนาพลัส
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามัน SPF
50 บวก
50 บวก PA บวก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 
ใช่แล้วคุณผู้ชมแบบนี้เนี่ยนะแดดแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นแดดแบบมีเมฆเยอะๆแต่ไว้ใจไม่ได้นะอย่างเงี้ยยิ่งแรงยิ่งร้ายกาจเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามผิวเราที่โดนแดดมากๆจะแก่เร็วกร้านเป็นฝ้าเป็นกระเป็นริ้วรอยเพราะฉะนั้นก่อนออกแดดทุกกิจกรรมหรือแม้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะออกจากบ้านปุ๊บหนึ่งต้องมีครีมกันแดดที่เราเลือกคือครีมกันแดดโจลีน่าพลัสค่ะ
แม่ม เราเที่ยวบนยอชต์แบบนี้แดดทุกคนจะกลัวคนจะหลบข้างใน
ใช่
มันเราไม่กลัวเพราะว่าเรามีโจลีนาพลัส
ใช่แล้วค่ะ
เรามั่นใจในโจลีนาพลัสที่จะ protect เรา
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าถ้าจะทาครีมกันแดดให้มีประสิทธิภาพจริงๆต้องทาทุก2หรือ3ชั่วโมงเราออกแดดมาแบบนี้6ชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะเมื่อเช้าเราทาแล้วขออีกหนึ่งรอบดีไหมอ่ะป๋าจัดเดี๋ยวนี้เขามีเป็นซองด้วยนะซื้อแบบง่ายๆอย่างเงี้ยพกพามาแบบนี้เนี่ยก็มีเป็นซอง
ใช่ ได้ สะดวกมากเลยเพราะว่าเราแจกให้เพื่อนได้เลย
ให้เพื่อนให้ได้เลยเดี๋ยวเราจะแจกเพื่อนๆกันนะคะส่วนคุณผู้ชมใครอยากได้นะคะเข้าไปในครีมกันแดดโจลีน่าพลัส add ไลน์ก็ได้หรือ Facebook ก็ได้คุณผู้ชมเข้าไปดูนะเขามีโปรเด็ดๆรออยู่แล้วอ้าว
ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มนะ search Google หรือ Facebook ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส
โจลีน่าพลัสได้เลยใช่วันนี้ทุกคนอยู่ในเรือต้องใช้ครีมกันแดดโจลีน่าพลัสเหมือนเราค่ะ อ้อและที่สำคัญรู้ไหมเด็กๆใช้ได้
อ๋อเหมาะใช่
เด็กๆใช้ได้ใช่ค่ะ
นี่ เสร็จแล้ว คุณขา
คุณคะ
มันทาทับแป้งรองพื้นได้เลย
ไม่หลุดใช่ไหมคะ
ไม่หลุด
ไม่หลุดโอเค
ซึมซับหน้าไม่วอกด้วย เออ
แห้งเลย
แห้งเลยคอคอ
ใช่ครีมไหนนะ
คอคอ
เหมือนป๋ามากับเมียเขาเหมือนกันนะคะ
เน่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 
กำลังเขาเป็นอะไรนั่นนะคะ
ใส่ไว้เฉยๆนะ
ได้ไหม
เก็บไม่ถึงอยู่แล้วใช่ไหม
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่